มีปัญหาเบาหวานนะฮะ ทวนความกันนิดหนึ่งนะครับเป็นมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับน้ำตาลอยู่ที่200กว่านะครับ
ใช่
52เนี่ยคุมไม่ได้ ก็200กว่าอยู่
200ฝ่าอยู่
54ไตไม่ดีละ มีปัญหาจอประสาทตา
ยิงเลเซอร์ด้วย
ยิงเลเซอร์ด้วยนะครับตอนนั้นก็คือเกือบเกือบจะเบาหวานขึ้นตา
ขึ้นแล้วไม่เกือบ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วหมอ
ไล่ไม่ไปด้วย
ไม่ไปเลย
ไล่ไม่ไปนะ
<laughs> หมอสั่งด่วนเลย
นั่นคือ54นะฮะ
54
แล้วมาคุยกับเราตอน55
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย ฉีดอินซูลินแล้ว
ฉีดค่ะฉีดเยอะด้วย
ฉีดวันละกี่เข็มฮะ
คือมันจะมีอยู่100เองนะ เข็มนะมันยังมีอยู่100แต่เราต้องฉีดถึง120อ่ะ
โอ้โห
เยอะที่สุดในเกาะสีชังอ่ะ
ทุกวัน
ทุกวัน
ตอนไหนฮะ
ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ผ่านไปประมาณ1 ปีเป็นยังไงฮะ
คือหมายถึงอ๋อ1
จำได้ไหม
ปีน้ำตาลลดลงเป็นระดับระดับที่บอก
อ่า
จาก300เหลือ159แล้วก็มาเหลือ120
อืม อือฮึ
ก็คุมได้ช่วงนั้นคุมได้ละเริ่มคุมได้ตอนนั้นที่มาหาก็เริ่มคุมได้ละ
อ่าฮะ
แต่หมอก็ยังให้ทานยาให้ฉีดยาน้อยลง
อืมอืม
น้อยลงคือจาก120อ่ะกลายเป็นเหลือ50
โอ้โห
อยากดูท้องไหมล่ะ
อวัยวะเออไม่เอาฮะ อยู่ดีๆก็จะมาเปิดพุงให้ดูกันอย่างนี้ <laughs> แล้วอวัยวะส่วนอื่นมีปัญหาไหม
มีก็มีที่ตาเนี่ยเพราะถ้าไม่ขึ้นตาก็ลงไต แต่ของเราไปขึ้นตา
คือตาก็ยังไม่ดีขึ้น
แต่ตอนเนี้ยตาดีละ
อ่าฮะ
ตอนย้อนไปถึงเมื่อปีที่แล้วเนาะ
เมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็คือต้องยิงเลเซอร์ตาแล้วต้องหาหมอทุกเดือน
ตอนนั้นเริ่มบิมแล้ว
บีมละเริ่มบีมละ
วันละ
เช้าเช้าสองก่อนน้องสองนั่นแหละ
เช้าสองก่อนนอนสอง
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อ18กุมภา
18 กุมภา
ที่ผ่านมา
กุมภาหมายถึงเดือนที่แล้วนะ เดือน
กุมภา2 เดือนที่แล้วนี่เมษาละ
ได้ใช่จ้ะ
เกิดไปหาหมอต้องไปตรวจตามระยะ
ใช่ค่ะ
อะไรมันดีขึ้นเกิดอะไรบ้าง
คือช่วงที่เราเบาหวานเยอะๆนี่ไตเสียหายละ
อืม
แล้วมีไตรั่วทางปัสสาวะ แล้วตานี่หมอต้องตรวจทุกเดือนที่ย้อนฟาร์มไปนะ
ก็ อ่า ฮะ ครับ
แต่พอมาตรวจครั้งนี้เนี่ยหมอบอกว่า เอ๊ะไปทำอะไรมาจ๊ะ
อืม
หมอผู้หญิงนะเขาพูดเพราะ
อืม
ไปทำอะไรมาจ๊ะทำไมไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยไตปกติ แล้วก็ค่าไอ้ไขมันในเส้นเลือดเนี่ย140เอง
อืม อ่า
เขาบอกในเกาะสีชังมีอยู่3 คนเนี่ยในทั้งเกาะน่ะที่ไม่มีไขมันในเส้นเลือด
อ่า
แล้วก็ตับจากที่ตับที่ไม่ค่อยดีก็ดีขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็ถามไปทำอะไรมา เราก็บอกอ๋อทานอาหารเสริมค่ะ ก็บอกทานอาหารเสริมระวังเรื่องไตนะแล้วหมอดูคอมเมื่อกี้ไตก็ปกติแล้วหมอจะมาว่าอาหารเสริมไม่ดีได้ไง
อืม อืม อ่า
นะ
ย้อนหมออีกต่างหาก
ย้อน ก็หมอพูดอยู่เมื่อกี้เองว่าไตสมบูรณ์ดีขึ้นนะคุณป้าสมบูรณ์ไตดีขึ้นนะ
อืม
จากที่ไตไม่ดีตับก็ไม่ดีไขมันก็เยอะ
ครับ น้ำตาลเหลือเท่าไหร่
น้ำตาลมาเช้าเจาะมาสดๆเลยนะ
อ่า
82
โอ้
เจาะแล้วขึ้นเฟซให้
ไม่หลอกกันนะ
ไม่รอขึ้นเฟซให้เภสัชดูเลย
<laughs> เอาขึ้น Facebook
ลงเฟซเลย
แหมมีขึ้น Facebook ด้วยนะ
แต่วันนั้นที่ไปหาหมอ88
ก็อยู่ระดับนี้
ตอนนี้ไม่เคยเกิน100เลย
โอ
แล้วไม่ต้องทานบิมสีฟ้าแล้วด้วย
้ ฮะ
สีฟ้าไม่ทานแล้วเอาไปหอมเล่นอย่างเดียวเลย
หยุด หยุดสูตรสีฟ้า
สูตรสีฟ้าหยุดเลย
แล้วมาทานสูตร
สีเขียวแทน
สีเขียวแทน มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มั่นใจมากเพราะสีเขียวเขาจะต้องไปดูแลหลายโรคซ่อมแซมปรับความสมดุลกรดไหลย้อน
อ๋อ พังไปเยอะ
ที่อาจารย์บอกนะ
อืม
คือเราต้องมีส่วนสึกหรออย่างอื่นนี่เอาสีเขียวเข้าไปดูแลมั่ง
อืมอืม
เบาหวานไม่ต้องแล้วว่าเบาหวานจะต่ำด้วย
อาจารย์ครับอย่างกรณีนี้ถือว่า เชื่อมั่นได้ไหมว่าเบาหวานจะกลับมาหรือไม่กลับมาแล้ว
คือถ้าสามารถปรับพฤติกรรม
ควบคุมให้ได้
ควบคุมให้ได้ มันก็น่าจะอยู่แบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ปากของเราเนี่ยสำคัญปาก
นะคะ
อิ
<laughs>
นซูลินตอนนี้เลิกฉีดแล้ว
เลิกแล้ว
อินซูลินก็เลิกฉีดแล้ว
ถ้าฉีดไปต้องตายแน่เพราะว่ามันน้ำตาลมันเหลือแค่82นะอาจารย์
82 นะอาจารย์พิเชษครับจากกรณีของคุณสมบูรณ์เนี่ยคือเราก็ follow up เธออยู่เหมือนกัน
ครับครับ
นะครับจะเห็นว่า มีหลายๆปัจจัยเช่น การใช้อินซูลินนะครับมีเรื่องของการไม่ ควบคุมการบริโภค่
ใช
ซึ่งมันเป็นภาวะที่จะทำให้เบาหวานเนี่ยมันจะสูงอยู่เรื่อย
ครับมันก็แกว่งน้ำตาลก็จะแกว่ง
ต่อให้บิม เข้าไปช่วยยังไง ก็ต้องเรียนกับคุณผู้ชมตรงๆว่า
ก็คงต้องควบคุมอะครับ
ใช่
ต้องควบคุม
ต้องครับอย่าคิดว่าเราได้ของดีแล้วก็กินตามสบายเหมือนอย่างคุณสมบูรณ์ที่บาง
ใช่ไหมฮะ อืม
ใช่
ครั้งไม่ยอมปฏิบัติตัวตามนี่เนาะ
ใช่
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ดีแล้วนะคะ
ดีแล้วนะแน่นใจนะ
ตอนนี้ไปเดินออกกำลังด้วยนะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากปรบมือให้เธอหน่อยเต้
อ่า
รอบหนึ่ง8 800 เมตรเดินวันละ3 รอบ
ครับ
เพราะดูสวยขึ้นนะครับดูเพียวขึ้นด้วยผมจำได้แล้วเพราะว่า
ก็
คุณต้นอย่ายุนะคืนนี้เธอกลับไปวิ่ง3 รอบ
<laughs> สวยสวยเพราะคุณต้นนี่แหละเพราะปีนึงเจอกันหนเดียว
<laughs> อย่าหักโหม <laughs> ต้องบอกว่าอย่าหักโหมเพราะว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยผิวพรรณจะคล้ำ
เนี่ยดูดิบางทีเป็นจุดดำเห็นไหม
ยังมีอยู่
ไม่มีคือของเก่าของเก่าแต่มันไม่ยอมหาย
ยังมีร่องรอยอยู่ใช่ไหมฮะ อ่านะฮะ
ของเก่าเขาจะขึ้นมาเองโดย
ครับ
ใสขึ้นเยอะใสขึ้นเยอะ
อัตโนมัติเลย
อาจารย์ครับอย่างกรณีของคนที่ควบคุมได้พฤติกรรมได้เลิกฉีดอินซูลินแล้ว
ครับ
จำเป็นต้องทานสูตรสีฟ้าต่อไปไหม
ผมคิดว่าถ้าคุณสมบูรณ์ตรวจเลือดอยู่บ้างมันก็จะดีเนาะ
มีเครื่องเจาะเองเลยค่ะ
มีเครื่องเจาะอยู่แล้วเพราะนั้น
อ่าตรวจเป็นประจำ
ไม่มีปัญหาครับแล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มขึ้นมาก็กินสักเม็ด2
อืม
เม็ดต่อวันนะ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วเมื่อมันลดไปแล้ว ก็สีเขียวต่อแต่ว่าถ้ากินสีเขียวต่อเนื่อง เยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าสีเขียวมันไม่ช่วยลดเบาหวานนะ
อืม
ใช่
อ่าฮะ
แล้วมีแนวโน้มมันอาจจะมีกระตุ้นอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่
ค่ะ
อ๋อ
มีปัญหากลับมาก็ได้
อืม
ครับ
ตัวสีเขียวก็ได้สร้างภูมิต้านทานให้กับเรานะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่ามันจะไปป้องกันเบาหวานได้
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอืมก็ต้องคำนึงเอาไว้ด้วยเรื่องนี้ถ้าเกิดระดับน้ำตาลมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บก็เปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีฟ้า
คือมีตั้งไว้แล้วผูกโบไว้สวยเลย สีฟ้าเนี่ย
<laughs> เอาไว้
เอาไว้หอมไม่กอดเลย
อ่า
<laughs> แต่ถ้าเป็นเยอะก็ต้องทานเขาแต่ยัง6
ครับ
เดือนเนี่ยยังไม่เคยขึ้นเลยนะ
อืม
6 เดือนหมอบอกว่าให้สมุดมะเร็ง คุณป้าสมบูรณ์ไปอยู่นู่นเลยดีหนึ่งประเภทหนึ่งนู่นเลยคือเปลี่ยน
ดีหนึ่งเอาเป็นหนึ่ง
ละ
เปลี่ยนกลุ่มเลย
เปลี่ยน เปลี่ยนกลุ่มละ
เออ
กลุ่มเสียงไม่ต้องมาละ
กลายเป็นคนคุณภาพไป
คุณภาพดีแล้วจะให้ไปเป็นวิทยากรให้ผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะ
อ่า อืมรู้สึกอย่างไรในขณะที่ร่างกายเนี่ยต้องฉีดยาต้องทานยาหมอ กับการที่เราได้บิมเข้าไปช่วยด้วย
คือ ก็รู้สึกว่ายังมีบุญเก่าอยู่มั่งเนาะ
อืม
เออถ้าไม่มีบุญเก่าได้ไม่เจอบิมนะเนี่ย
คือต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าจะมีผู้ป่วยเบาหวานหลายๆท่านที่ต้องฉีดอินซูลินด้วย
ใช่
ทานยาด้วยแต่ภาวะของน้ำตาลก็ยังควบคุมไม่ได้ ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มีอยู่โดยทั่วๆไปแล้วในเมืองไทยเราค่อนข้างสูงสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานแต่กรณีของคุณสมบูรณ์เนี่ยสามารถควบคุมให้อยู่ต่ำกว่าระดับอันตรายได้
ครับ ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับถ้าหากว่าเราใช้ นะฮะเริ่มจากตรงนี้ก่อน ผู้มีปัญหาเบาหวานเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารที่สำคัญอยู่3ตัว TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 มากเกินไปนะครับแล้ว2ตัวแรกทำลายตับอ่อนทำให้หลั่งอินซูลินน้อยลงก็จะเกิดเป็นเบาหวานประเภทที่1นะครับ และขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินซึ่งเป็นเบาหวานประเภทที่2นะครับ interleukin 17 ซึ่งมันหลั่งมากเกินไปเนี่ยจะเพิ่มความรุนแรงของอาการเบาหวานซึ่งเป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเองนะครับหน้าที่ของเราก็คือลดไอ้ที่มันหลั่งมากเกินไปนะครับ
ครับ
จากการที่เราใช้ สูตรสีฟ้าวันที่15ให้กินวันละ4เม็ดแล้วก็ตรวจเลือดก็จะพบว่า มีการลดการหลั่งของ TNF alpha interferon gamma น้อยลงนะฮะและขณะเดียวกันก็ยังลดการหลั่ง interleukin 17 ลดลงด้วย ต้นเหตุของเบาหวานลดลงนะครับ ต้นเหตุที่ทำให้เกิด ต้นเหตุจริง ๆ เลยนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะสามารถควบคุมได้ถ้าหากเราเปรียบเทียบระหว่างคนที่กินแคปซูล สีฟ้าของเรา
ครับ
กับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ครับ
คู่กันนะฮะ15 วัน แล้วก็ตรวจเลือดมาดู ลูกศรชี้ที่สารที่หลั่งแล้วก็เป็นปัญหากับเบาหวานนะครับ ถ้าเอามายืดออกมาแต่เอาเด่นๆออกมาเลยนะครับ ตัว 3 ตัวนี้คือ TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 นะครับ เราจะพบว่านี่คือคนที่กินแป้งนะฮะกินแป้งระดับมันแค่นี้ ส่วนคนที่กินแคปซูลสีฟ้าของเรา มันจะหลั่งแค่นี้เอง นะครับ เห็นว่ามันลดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการผิดปกติไอสาร
อืม ครับ
3 ตัวนี้มันหลั่งเยอะเลอะไปอยู่แล้วมันก็ย่อมจะลงมานะครับ
ครับ
จากที่หมอบอกมีเยอะไปหมดเลยอ้าวเดี๋ยวนี้ทำไมน้อยไปหมดเลยอ่า
อ้าวก็
อ่า
ดีแล้ว นะฮะก็ถือว่าอยู่ในสภาวะที่ร่างกาย
ก็อยากจะเรียนว่าคือเราเองเราก็ดีใจนะฮะถ้าหากคนที่เคยฉีดอินซูลินอยู่
จ้า
แล้วก็คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติคงจะอยู่กับอินซูลิน เราก็มีความโอกาสได้ช่วยคนไม่ต้องฉีดอินซูลินเยอะเลยนะครับ
ครับ
เยอะเลย แต่เราก็จะบอกว่าแม้ว่าคุณฉีดไม่ต้องฉีดอินซูลินแล้ว ก็อย่าได้
ชะล่าใจ
ชะล่าใจนะครับไอเบาหวานเนี่ยมันไม่หายนะฮะ
ลาใจ
ครับ
มันเพียงเดียวสงบ
อืม
เราก็ต้องควบคุมต้องออกไปออกกำลังกายอย่างที่คุณสมบูรณ์ทำนะฮะ
ครับ
อ่า
หนึ่งรอบไม่พอสองรอบสามรอบสี่รอบอีกหน่อยสวยเลยประกวดนางสาวไทยได้ก็สบายมาก
จ้า <laughs>
คือต้องควบคุมพฤติกรรมด้วยนะ
ครับโอเค
ใช่ใช่
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณสมบูรณ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาที่คุณ